สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องเอ้ย นั่งรอตักบาตรหน้าบ้าน อันนี้ก็พ่อใหญ่มักสไปซ์นี่เรามักกินอยู่พอ กับขนมถั่วตัด นม ผลไม้พี่น้อง6 โมงจะครึ่งแล้วพี่เนนยังไม่มาเลย น้องเท็นนั่งถาตักบาตรอยู่ ข้างบ้านน่ะ
เทศบาล นี่
บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าบ้านหนูเล็ก
นี่แดดไม่มาเนี่ย นี่มันซื้อว่าจะครึ้ม
กระท่อมหน้าบ้านหนูเล็ก
มันซอยเข้าบ้านข้างล่างก็เป็นถนนใหญ่
อันนี้ซอยหมู่บ้าน
อันตราย
ซอยหมู่บ้านสวายบ่
โคกสวาย
โคกสวายพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ออกมาจากบ้านเราก็เจอเลยแหละถนนตัวนี้
ไปทางนั่นอีกประมาณ20 เมตรก็ถึงถนนใหญ่
ใช่ ตักบาตรแล้วก็ไปส่งนักเรียน <coughs> ผักบุ้งก็งามงามนะพี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดงามๆแดงๆเนาะ ส่งไปได้พี่เจี๊ยบเนี่ย
สุดท้าย
เดี๋ยวจะพาเบิ่งผักบุ้งพี่น้องเอ้ยผักบุ้ง มีแต่ยอดงาม เต็มเลย ถ้าเอาไปปลูกเนี่ยเป็นไหมในที่บ้านน่ะ ถ้าเอาไปปลูกน่ะ บอก นี่พี่น้องก็ซอยเข้าไป หมู่บ้านโคกสวายจักไร่ยังเนาะนะผู้เทิงผ้าก็ไล่สำทายอยู่
เสียที่มันชื้น
บอก
เป็นอะไรเป็นไว้พวกบุ้งตัวละ
ไปใจเอาไปเสียบ
ไม่ได้โยนลงสระเลย
ไปใจก็ไปปลูกอยู่บ้านเฮาพี่น้องจานคันสะ บนปล่อยปลาน่ะมีแต่ยอดงามๆลุง กินกับส้มตำไปตาสิกรอบเนาะ เออ ตักบาตรตอนเช้า งามงามหมูเจ้าเมื่อกี้บ่เด้อพี่น้องเอ้ยไปกินกับส้มตำเนาะ หนูเล็กทำไมหนูไม่เก็บกินล่ะคะผักบุ้งเนี่ย หนูไม่ใช่กระต่ายนะคะบอก อันนี้ ไอ้เย้ย มีผมหรือยังนี่ล่ะเจอ พี่เนนกำลังเดินมาแล้วนะ
บอก
กำลังถึงนายยายเล็กมั่ง เอาน้ำมายังหรอก
ทำเลยขนาดไหน
เอามาเอาน้ำเก่า
น้ำเก่า ห้องน้ำเหรอ
พี่เทนทำอะไร
ขี้
โอ้ย เนนพี่เนนมาแล้วตัวหน่ะ ไปดูสิพี่เทนสวัสดีครับนักเรียนลูก โอ้โห ตะกี้ใครเล่นโทรศัพท์แม่ทักไป ใครเล่นโทรศัพท์แม่ทักไปตะกี้ น่ะ
ก็ว่า
งานบอก แล้วทำไมไม่ตอบ บรรยากาศเป็นไง
มันอยู่ในห้องน้ำ
บรรยากาศ
หาห้องน้ำยังไม่เจอเลย
บอก อยู่กระท่อมหนูเล็ก ใส่กระเพาะ เร็วเร็ว พี่เทน มาเร็ว <laughs> นิมนต์นิมนต์ ใส่แล้วลูก ใส่ปะ เอา
เอาลงมา เอาลงมา อ่ะเอาแก้วมาใส่นี่ก็ได้ไหนก็ใส่ไป คนละอัน
หลังจากนั้นก็ใส่น้ำด้วยน้ำขวดหนึ่งนะ
นี่
เออนั่นแหละ
เอาละ วางค่อยๆ นี่นะ
ระวังตก
เป็นห้าม
<laughs>
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส
เจอมาด้วย
ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สา
อะภิวาท นะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
ก็
สุขัง พะลัง
สาธุ คิดว่าเนนฟิล์ม ปะ
ได้
ปะไปเอานมมากินลูก ไปโรงเรียน โยโยโยโอ้เก่งเก่งปะ ว่าจะเอะ แมงลักกำลังสวยพี่น้องเอ้ย
ได้เลย ได้นี่ ไรเดอร์ ตัวยังน้อยตัวยังแมวแกแม่โต เตรน เตรนเป็นไง เตรนเตรนตีโมง
ส่งเรียนต่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
รอหน้าบ้านเขาบอกว่า
บอก ตอนเช้ามาก็รายจ่ายออก คนละ60 บาท60 บาท แล้วอะไรติดล้อนะลุง ไผ่ตู่ก็งามงามพี่น้อง
ว่าตุ๊ดเย็นกัน
ตีไม่ได้เห็ดปวกบ่ ไม่ได้เห็ดปวกบ่ ประเสริฐ
เอ๊ะกินมันรู้
<laughs> ถ้าได้เห็ดปวกมาขายให้หนูด้วย
เห็ดปวกข้าเต็มตาโอ้ย
เจ็ดกระโจดแม่กระโจก บาท อัดสามพี่น้องเอ้ยป่องปลาย อัดสามก่อนทำบังเลยพี่น้องยางจนจากแบนข้างหลังนะ
20 บาทนะคะตอนนี้
ทำไงคะ
20พอ กี่บาทเหมือนเดิม เนาะ เท่าไหร่
ออมด้วย
ตอนเย็นไม่ต้องขอนะ โอเค
นายนมอยู่นะคือลูก
อันกินนม
แป๊บนึง แป๊บหน่อย
วันนี้มันไม่ค่อยร้อนด้วย แดดมันไม่มี
เอานมให้เอาห้องน้ำก่อนนม เอาน้ำกันแล้วบ่พี่เทศเอาน้ำแล้วบ่
ไม่เพื่อนทันทีเอามา อย่า ที่นี่ไปเลยแล้วไปนี่ก๊อฟ
เคย จะนับ
ลานบูน <laughs> ไอ้อ้วนเนี่ยพวกเราไม่เริ่มผอมไหม วันไม่ใช่อ้วนเท่าไหร่เมื่อก่อนเดินตุตะตุตะตุตะ
เช้ามากก็ให้ตังไปโรงเรียนไปน้อง
กระเป๋ามาเต็มตรงนี้ลูกไหม
ไปออมแน่กินนำตอนเที่ยง โจทั้งนมทั้ง
อ่ะเก็บบ้าง ทำไมอ่ะเก็บมาที่นี่ คุยก่อน
อย่าให้หายเด้อ
ตังเก็บไว้ที่ลับ
โอเคเก็บไว้เพื่อดูนะหายอีกนะเดี๋ยวมันตอนนั้นอีกใส่กระเป๋าแล้วหายอ่ะ
โอ้ย อีกเลย
เอาไว้ในกระเป๋าหายหมดตอนนั้นอีก
มีที่ลับไม่หายหรอก
หายแน่
น่ะตอนนั้นยังหายเลยเห็นไหม
หายไหม
มา
ไว้ในกระเป๋าอะ
ไปไหนครู นายชาไปผูกวัวค่ะ เขาอยู่ข้างหน้านะมั้งครู บ๊ายบาย
นี่นะครับบ๊ายบายย่างวันนี้
นักเรียน
ไปแล้วค่ะ
ไปเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี โอ้
นั่งดีลูก
ย้อนจะตกข้างหลังอ่ะนะพี่น้องไอ้พ่อหนูอัดสี่เนาะ โอ้คันมีสเล้งก็ดีคือกันนะ
มีแต่พริกค้างเลย
เทนก็สุดยอดอ่ะ ไปเลยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี